สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเมนูง่ายๆค่ะ ที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย แล้วก็วัตถุดิบพวกนี้สามารถหาซื้อได้นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดค่ะ เห็ดชิเมจินะคะ มันมีสองอย่าง เห็ดชิเมจิเนี่ยมีตัวที่เป็นแบบดำตัวนี้นะคะ สี แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวขาว อันนี้เราใช้ตัวที่สีดำแต่แล้วแต่คนจะเลือกใช้เลยนะคะ หรือว่าใช้เห็ดอย่างอื่นที่มีก็ได้ เป็นเห็ดฟางหรือเห็ดนางฟ้าก็ได้ แต่วันนี้พอดีว่าในตู้เย็นที่บ้านเนี่ยมีเห็ดชิเมจิอยู่พอดีหนึ่งแพ็ค อันก็เลยเดี๋ยวเราไปทำกันว่าเมนูของเราง่ายๆในวันนี้นะคะ คือเมนูอะไรค่ะ
เมนูของเราในวันนี้ก็คือเมนูสะโพกไก่ราดซอสเห็ดค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ฝาก subscribe ไลค์ แชร์ ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม สะโพกไก่ค่ะ หรือใช้เป็นส่วนอื่นที่ชอบรับประทานก็ได้นะคะ เราชอบมีมันแทรกนิดๆค่ะ ก็เลยเลือกสะโพกไก่ เห็ดชิเมจิดำค่ะ หรืออาจจะใช้เห็ดฟาง หรือเห็ดนางฟ้า เห็ดที่เราชอบก็ได้นะคะ เนื้อมะเขือเทศค่ะ กระเทียมสับ สารแทนความหวานหรืออิริทอล น้ำมันสำหรับทอดค่ะ เกลือ ผักชี ขั้นตอนและวิธีการทำ ลำดับแรกเลยนะคะ เราก็เอาตัวสะโพกไก่ของเราเนี่ยนะคะ มาเลาะกระดูกก่อนนะคะ แต่ถ้าใครใช้อกไก่เนี่ยก็ไม่จำเป็นนะคะ ส่วนมีดในการเลาะกระดูกเนี่ย เราต้องใช้มีดปลายแหลมนะคะ เนี่ยค่ะ กดลงไปนะคะ ระหว่างกระดูกไก่กับเนื้อค่ะ แล้วก็ลากลงมาตามความยาวนะคะ เพื่อตัดตรงส่วนของที่เป็นกระดูกทั้งหมดที่มันติดกันนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ทำแบบเดียวกันอีกข้างหนึ่งค่ะ ใช้ปลายมีดนะคะ ปลายแหลมนะคะ หรือมีดเลาะกระดูกก็ได้ที่ใครมีนะคะ ตัดลงไปทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะคะ คราวนี้ส่วนของ หัวกระดูกนะคะ มันก็แยกออกจากเนื้อแล้วนะ เราก็เอาปลายมีดเนี่ยค่ะ สอดลงไปที่เนื้อ อีกอันนึงนะคะ แล้วก็ตัดออกเลยค่ะ นี่เนื้อก็จะแยกออกมานะคะ ส่วน กระดูกเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเลาะด้วยวิธีการง่ายๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบรับประทานตัวที่เป็น สะโพกเนี่ยค่ะ สะโพกเนี่ยมันจะมีไขมันมากกว่าตัวที่เป็นอกไก่ แต่ถ้าใครไม่ชอบเลยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้อกไก่ได้ แต่อกไก่เนี่ย เอ่อ ที่เราไม่เลือกเพราะว่ามันมีความแข็งแล้วมีความหนาในการทอดเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาในการทอดนาน เนี่ยเมื่อทอดนานแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เขามีความแข็งในเนื้อไก่ เพราะว่าตัวอกไก่เนี่ยมีไขมันน้อยเป็นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ตัวของสะโพกไก่เนี่ยค่ะ มีไขมันในตัวเองอ่ะ ค่อนข้างเยอะ แล้วส่วนที่เป็นตัวหนังเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มนะคะ เพื่อให้เนื้อมันมีความนุ่มเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ชอบที่จะเลือกเลยนะคะ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวของสะโพกไก่เนี่ยค่ะ มาบั้งก่อนเนาะ เพราะมันจะมีส่วนหนาเห็นไหมตรงตัวตัวริมเนี่ยค่ะ มันจะมีส่วนหนานะคะ เราก็ใช้มีดกรีดลงไปนะคะ มีดกรีดลงไปเลยเพื่อให้เวลาเราเอาไปทอดในกระทะเนี่ยนะคะ จะได้สุกเร็วและก็สุกง่ายเพิ่มมากขึ้น ไม่ต้องใช้เวลาในการทอดนานเลยนะคะ เพราะทอดนานแล้วมันจะทำให้เนื้อไก่อะแข็งด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะ เราก็ทำเหมือนกันทั้งสองชิ้นเลยนะ ช่วยเขาค่ะ ให้มันสุกง่ายเท่านั้นเองนะคะ บั้งเนี่ยออกไปเพื่อให้สุกง่ายค่ะ เมื่อพอบั้งเสร็จเรียบร้อยทั้งสองชิ้นแล้วนะคะ หลังจากนั้นเลยเราก็จะเอาสะโพกไก่ของเราเนี่ยมาปรุงรสค่ะ ด้วยเกลือนะคะ เราก็ โรยเกลือลงไปนะคะ เล็กน้อยเพียงเล็กน้อยเองนะคะ พอโรยกะไปทั้งสองด้านเลยนะคะ โรยทั้งตัวเนื้อแล้วก็ตัวหนังเพื่อจะเพิ่มความกรอบให้กับตัวหนังในเวลาที่เราเอาไปทอดนะคะ เราจะมีเครื่องปรุงรสค่อนข้างน้อยนะคะ เราก็เลยจะต้องช่วยให้เนื้อสัตว์เนี่ยมันมีรสชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะ เมื่อปรุงรสที่ตัวไก่เสร็จเรียบร้อย ดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็เอาไปทอดในกระทะ ได้เลยค่ะ ก็เติมน้ำมันนะคะ ลงไป ครึ่งเดียวก่อนนะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ เกลี่ยเขานะคะ ให้ทั่วกระทะ แล้วก็ปล่อยให้กระทะร้อนโดยใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะ เมื่อกระทะเนี่ยเริ่มร้อนดีแล้ว เราก็เอาตัวสะโพกไก่หรือเนื้อสัตว์เราใส่ลงไป อันนี้เราใช้หนังเพราะเราต้องการน้ำมันที่ออกมาจากหนังไก่เพื่อช่วยจะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ ใด้านนี้เราทอดเวลาประมาณด้านละ สาม นาทีค่ะ การที่เราช่วยบั้งเนี่ยกับเวลาในการทอดมันจะสัมพันธ์กัน ถ้าเราใช้เวลา สาม นาทีแบบเดียวกันแต่เราไม่ได้บั้ง เนื้อไก่ตรงที่เป็นส่วนหนาที่สุดเนี่ยค่ะ มันจะยังไม่สุก อันนี้ก็สุกดีแล้วนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วไก่ของเราเนี่ยใช้เวลาการทอดรวมกันทั้งหมดประมาณ หกถึงเจ็ด นาที แล้วส่วนน้ำมันที่เหลือนะคะ เราก็เติมน้ำมันอีกครึ่งหนึ่งลงไปค่ะ แล้วก็พอกระทะร้อนแล้วก็เอากระเทียมสับใส่ลงไปนะคะ ผัดด้วยไฟอ่อนเหมือนกันค่ะ นะคะ ผัดไปให้พอเหลืองหอมส่งกลิ่น แล้วก็ตามด้วยเห็ดชิเมจิดำเนี่ยลงไปผัดนะคะ ผัดสักให้พอสุก เพราะเห็ดพวกนี้มันจะสุกง่ายมากเลย พอเห็ดสุกดีแล้วนะคะ เราก็เอาเนื้อมะเขือเทศแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี แล้วก็ปรุงรสตามไปอีกสักเล็กน้อย โดยตามด้วยสารแทนความหวานหรืออีทิทอลนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลืออีกสักเล็กน้อย ก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำลงไปเพื่อจะเคี่ยวสักเล็กน้อย รสชาติจะออกหวานหวานเค็มๆนะคะ หรือใครไม่ชอบหวานอาจจะตัดหวานเลยก็ได้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็สามารถที่จะตักเสิร์ฟได้เลย ก็คือเอาเนื้อไก่ค่ะ ใครอาจจะเป็นหั่นเป็นชิ้นก็ได้นะคะ แต่อันนี้มันหั่นไว้แล้วเนาะ ไอตัวที่เราหั่นไว้แต่รอบแรกแล้วเนี่ย เราก็เลยไม่ต้องหั่นเพิ่ม แล้วก็เอาตัวซอสเนี่ยค่ะ ลงไปราด อันนี้น้ำก็จะค่อนข้างที่จะเข้มข้นเล็กน้อย แต่ถ้าใครชอบน้ำมากกว่านี้นะคะ ก็เติมน้ำที่เจือลงไปให้มากกว่านี้ แล้วก็ปรุงรสชาติเพิ่มเติม อันนี้ก็โรยด้วยตกแต่งด้วยผักชีค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สะโพกไก่ทอดราดซอสเห็ดค่ะ เมื่อทุกคนเนี่ยค่ะรับประทานแล้วก็ขอให้มีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ